สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความล้มเหลวที่มีชื่อเสียง ซึ่งค่อนข้างเป็นแรงบันดาลใจนะคะ บางทีเอมมี่ชอบมาอ่านแล้วก็มาดูตัวอย่างพวกนี้เพื่อแสดงให้เราเห็นว่าเราไม่ควรยอมแพ้ในการทำงานหนักในสิ่งที่เราสนใจจริงๆ แล้วเมื่อพบกับความล้มเหลว ถ้าเกิดเราลุกขึ้นมาแล้วสู้ต่อทุกครั้ง เราจะประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ โอเค ความล้มเหลวแรกที่มีชื่อเสียงนะคะ Michael Jordan เขาไม่ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมทีมบาสของโรงเรียนมัธยมของเขา เขาอาจจะเป็นนักบาสเกตบอลที่ดีที่สุดตลอดกาล Michael Jordan เคยได้แชมป์ เอ็น บี เอ หก สมัย แล้วคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าถึง ห้า ครั้ง ปีแรกของเขาเขาชนะรางวัลหน้าใหม่แห่งปี แล้วเขาชนะเหรียญทองโอลิมปิก สอง ครั้ง อันที่สองนะคะ Walt Disney Walt Disney ถูกไล่ออกจากงานที่บริษัทหนังสือพิมพ์ในช่วงต้นอาชีพของเขา เพราะว่าพวกเขาบอกว่าเขาขาดจินตนาการ ในชีวิตของ Walt Disney เขาชนะรางวัลมากมาย เขาเปลี่ยนธุรกิจสวนสนุกอย่างสิ้นเชิง เขาช่วยสร้างตัวละคร Mickey Mouse ในชีวิตของเขาเขาช่วยสร้างภาพยนตร์ แปดสิบ เรื่อง แล้วหนังพวกนั้นประสบความสำเร็จมาก แล้วเขาสร้างบริษัทแล้วตราของเขา Disney ตอนที่เขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี อันที่สามนะคะ Steven Spielberg Steven Spielberg ถูกปฏิเสธจากโรงเรียนภาพยนตร์ สาม ครั้ง เขาอาจจะเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ที่โด่งดังที่สุดตลอดกาล แล้วอันที่สี่นะคะ Albert Einstein Albert Einstein มีป้ายกำกับว่าสติปัญญาช้าอยู่ในบันทึกถาวรของโรงเรียน Albert Einstein ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในนักฟิสิกส์ที่ยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลที่สุดตลอดกาล เขาเป็นคนที่เปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอวกาศ เวลา แรงโน้มถ่วง และจักรวาล อันต่อไปนะคะ Henry Ford บริษัทรถยนต์สองแห่งแรกของ Henry Ford ล้มเหลว เพื่อนๆอาจจะรู้จักเขาจากยี่ห้อรถยนต์ Ford นะคะ แต่ว่าผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาในอุตสาหกรรมยานยนต์ คือการพัฒนาสายการประกอบที่เคลื่อนไหวได้ อันต่อไปนะคะ Oprah Winfrey Oprah Winfrey ถูกไล่ออกจากงานช่วงแรกในฐานะผู้ประกาศข่าวโทรทัศน์ เธอได้ชื่อเสียงที่สุดจากรายการ The Oprah Winfrey Show ซึ่งออกอากาศจากชิคาโก ซึ่งดำเนินการในระดับชาติเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี อันต่อไปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ Harry Potter เจ เค Rowling หนังสือ Harry Potter แรกที่เขาเขียนนะคะ ถูกปฏิเสธโดยผู้จัดพิมพ์รายใหญ่ สิบสอง ราย ก่อนที่จะได้รับการยอมรับ เนื่องจากความสำเร็จของ เจ เค Rowling กับ Harry Potter เธอเป็นนักเขียนพันล้านดอลลาร์คนแรก อันต่อไปนะคะ Sir James Dyson เพื่อนๆอาจจะรู้จักยี่ห้อ Dyson จากตามห้าง Sir James Dyson ต้องทนทุกข์กับการสร้างต้นแบบที่ล้มเหลวถึง ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ชิ้น ก่อนที่เขาจะมาถึงเครื่องดูดฝุ่นไดสันที่ทำงานเครื่องแรก อันต่อไปนะคะ Thomas Edison ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดจากการประดิษฐ์หลอดไฟ บางบันทึกกล่าวว่าเขาล้มเหลวในการพัฒนาหลอดไฟแรกของเขาที่ทำงาน หนึ่งพัน ครั้ง บันทึกอื่นๆก็กล่าวว่าเขาล้มเหลว สองพันห้าร้อย ครั้ง บันทึกอื่นๆกล่าวว่าตัวเลขนี้จริงๆใกล้เคียง หนึ่งหมื่น ครั้งด้วยซ้ำ ทุกสิ่งที่ควรค่าแก่การทำ ทุกสิ่งที่คุ้มที่จะทำนะคะ บางครั้งจะยากมาก บางครั้งการเขียนโค้ดก็รู้สึกแบบนั้น หรือสิ่งใหม่ๆอะไรก็ตามที่เราพยายามเรียนรู้ แต่ว่าเอมลี่หวังว่าตัวอย่างพวกนี้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ แล้วทำให้เห็นว่าถ้าเกิดเราผิดพลาดหรือล้มเหลวกับอะไรก็ตามในหนแรก มันไม่ใช่แปลว่าสิ่งนั้นมันยากเกินไปสำหรับเรา หรือมันไม่เหมาะสำหรับเรา หรือว่าเราไม่เก่งพอ คนดังๆที่เอมลี่ได้พูดถึงในวิดีโอนี้ ถ้าเกิดเขายอมแพ้ในหนแรกหรือหนที่ห้าที่เขาพยายาม โลกทุกวันนี้อาจจะไม่เป็นอย่างที่มันเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้กับการเขียนโค้ดนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนุกกับมัน แต่ว่ารู้สึกยากหน่อย อันนี้ธรรมดามากเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วเข้ามาฟังวิดีโอนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ